You the one who tried to hurt me with goodbye. You think I'd crumble? You think I'd lay down and die? Oh, no, not I. I will survive.
ค่ะกลับไปช่วงหนึ่งแล้วกับรายการแซ่บเวอร์หรือว่ากะเทยตื่นกะเทย
เวอ ร์ กระเท ยถึงกระเทยค่ะ
เบรกนี้เราจะมาคุยเรื่องสุขภาพ
เอาแน่นอนนะคะเพราะว่ารายการของเราที่บอกแล้วว่าครบถ้วนกระบวนความอ่าทั้งสาระทั้งน่ารู้เบรกนี้เราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องราวของสุขภาพโดยทั่วไปเลยพอพูดกันถึงเรื่องราวของสุขภาพณ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ด้วยโลกปัจจุบันนี้นะจะไปเปรียบเทียบกับยุคก่อนสมัยก่อนไม่ได้รุ่นพ่อรุ่นแม่เรานี่โอ้โหแบบว่าสภาพแวดล้อมหรือว่าด้วยดินฟ้าอากาศเนี่ยอาจจะไม่ต้องดูแลอะไรกันมากแต่เดี๋ยวนี้เห็นไหมครับพี่คุณพี่เนี่ยด้วยความที่บอบบางเป็นลูกคุณหน
อืม อืม อ่า อ๋อ ค่ะ คุณพีู่บางเหรอคะหุ่นอยู่กับรถถังแล้วคุณพี่
ด้วยความที่แบบคุณพี่ที่บอบบางเป็นลูกคุณหนูโดนฝุ่นโดนอะไรไม่ได้เสียงนี่เพี้ยนแล้วอ่ะอืมเมื่อคืนไม่ได้นอน
ค่ะ อืม no เหรอ
ทั้งคืน
แล้วเขาบอกพออายุมากเนี่ยคุณพี่มันต้องมีการดูแลเขาเรียกว่าตรวจสุขภาพบ้าง
เออ ก็ต้องตรวจคุณพี่ได้ตรวจทุกปีเลยนี่
อืม โอ้
พอพูดถึงเรื่องราวการตรวจสุขภาพเมื่อก่อนนี้กลัวนะ
เหรอคะ
กลัวที่ไม่กล้าไปตรวจเพราะว่ากลัวว่าจะพอไปตรวจแล้วจะเจอนั่นเจอนี่กลัว้จะจั่วจะเจออะไร
อืม โอ โอ้
อะไรอย่างนั้นนะฮะก็กลัวไปก็ไม่กล้าที่จะตรวจแต่พอเริ่มไปตรวจมาเนี่ยก็คือทุกปีเลยนะฮะก็จะดูแลตัวควบคุมตัวเองว่าคอเลสเตอรอลเทอรอลน้ำนมน้ำหนักไขมันไขมันอุดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ อืม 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 โอ้ อย่างพี่ก็น่าจะเป็นตรวจชะตาราศีว่าอยู่ได้กี่ปีมากกว่า
ดูหมอง ดูหน้าดำไปใช่ไหม
ดำหมองคล้ำเลย
ไม่เนี่ยดำมาตั้งแต่กำเนิดแต่เมื่อก่อนนี่พี่จะบอกให้นะก่อนที่จะพี่จะค้นพบวิธีการนะที่จะให้ตัวเองดูใสปริ้งกระดึงกึงขึ้นมาเนี่ยนะ
โอ้ อ่าฮะ โอ้ อ๋อ
เมื่อก่อนอะโหเป็นสาวชาวไร่ชาวสวนเนาะ
โอ้คุณพี่ตอนนี้พี่พี่ไถนาเหรอคะ
ควาย
ว่าเหมือนมากเลยคุณพี่อ่าฮะอืมอ่า
นะฮะไม่ได้เป็นควายนะคะที่จะต้องแบบว่าเออไถนาคือหมายถึงว่าด้วยเราเนี่ยคืออยู่สาวต่างจังหวัดเป็นสาวตจว
อืม อ๋อ จังหวัดอะไรคะคุณพี่
พัทลุง
พัทลุงเหรอคะ
ได้ยินไหมคะจังหวัดนี้รู้จักไหมคะ
พี่เป็นคนอีสานเหรอ
คนใต้ค่ะ
อ๋อ อ่ะ
พัทลุงบ้านปะหรือคะเออ้จังหวัดก็บอกอยู่แล้วว่าตะลุง
อ่าโอ ฮะ ตะลุงอ๋อ
เออนะฮะทางใต้ค่ะนะฮะหรือว่าก็คือตอนแรกเราก็ยังไม่ค่อยได้รู้จักกับเรื่องราวของการดูแลสุขภาพตัวเองเท่าไหร่
ค่ะ อืมค่ะ
แต่พอเป็นสาวชาวกรุงขึ้นมานี่นะฮะก็ต้องดูแลสิดู
โอ้
กระเทยรุ่นพงรุ่นพี่เขาสิรุ่นป้าต่างๆป้านั่นป้านี้ป้าโน้นเห็นไหม
โอ้ โอ้
พวกรุ่นพี่ในแวดวงวงการเนี่ยเพราะเขาดูแลสุขภาพตัวเอง
โอ้ สวยมาก
เป๊ะอ่ะแม้กระทั่งพวกดารารุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ๆเห็นไหมเพราะเขาดูแลสุขภาพของเขาแหละ
โอ้ โอ้ โอ
ดูแลทั้งสุขภาพภายในและก็ภายนอก
้ โอ้ค่ะ
คนเราเนี่ยนะฮะถ้าเกิดสุขภาพภายในดีเนี่ยนะ
โอ้
สภาพจิตใจเขาดีด้วยเด่นพี่ว่าหนูเนี่ยสภาพทั้งภายในและภายนอกไม่ดี
ทำไมครับคุณพี่
ดูหน้าหนูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
หนูเป็นอะไรข้างหน้าเป็นอะไรครับพี่ฮะ
<laughs> ดูตื่นตื่นยังไงไม่รู้
ก็ดูตื่นสิหนูก็ตกใจคุณพี่ถามพี่ทักหนูอย่างนี้ได้ยังไงหนูตกใจมาก
นี่ไม่พี่คิดว่าที่หนูหน้าตื่นนี่เพราะด้วยฤทธิ์โบท็อกหรือว่าอะไรของหนู
โอ้ยหนูไม่ทำเลยนะโบท็อกน่ะ
อ๋อ
มันจะดูไม่ดีเหมือนคุณพี่บอกไงคะคนเราถ้าภายในดีภายนอกมันก็จะดูดี
เหรอฮะ เออ
และอย่างภายนอกเดี๋ยวเราทำได้ใช่ไหมดั้งไม่มีทำดั้งได้
เออ อ๋อนี่ทำมาแล้วเหรอ
โอ้ทำแล้วคุณพี่ดูสิคะ
เออถือว่าดูหนูนี่เหมือนดาเดียเลยนะ
เหมือนเลยเหรอคะ
ค่ะไม่ใช่ดาเดียนิมิตวานิชนะฮะ
เป็นใครคะ
นาเนียฮะ
แหม เอาต่อเลยนะคะเขาบอกว่าเรื่องราวของภายนอกเนี่ยมันทำได้
เออ เออ
ทำดั้งทำนมฉีดโบท็อกได้แต่ภายในเนี่ยมันต้องดูแลเออ
เออเออเออ เออใช่เดี๋ยวยันอีกทีนะคะหนูทำแล้ว
ทำแล้ว
เดือคะ
ทำแล้วดูสิทำแล้วนะ
เหรอกล้องซูมมาที่หน้ามันหน่อยสิ
อืม แล้วซูมก็ซูมแล้วซูมอยู่สามีกำลังซูมให้อยู่
เออ เอออย่าอย่าเอ้ยอย่ายกอย่ายก
ทำไมคุณพี่
โอ้ยคุณพี่แบบว่า ไม่ไหวเลยอ่ะ
เหรอฮะ
คิดว่าเรือทุกปลา
<laughs>
ปลาสลิด
โอ้ยตายอัดบอกคุณพี่
เออนะฮะอ่าแล้วก็ต้องดูแลกันอ่าอย่าบอกว่าสุขภาพภายนอกนี่คือดูแลกันได้
เออ อ่า เออ
อย่างพี่ที่ดูแลทั้งภายในสู่ภายนอก
ถึงว่าคุณพี่ดูดีมากเลย ยิ้มก็หวานฟันก็เหยินรู้สุดยอดจริงๆผิวก็ขาวไปหมดขาวหมดเลยดำมาแทนที่
น้องชมหรือน้องด่า
ชมก็หนูชมมาก
ว่าพี่สุขภาพดี
ดีมาก
ขาวไปหมด
ขาวไปหมด
แล้วที่เหลือแล้วฮะ
<laughs>
ขาวไปหมดนะ
อ่า
บายแต่ว่าคือคุณพี่เนี่ยคือเป็น
อ่า
คือด้วยความที่เกิดมาเนี่ยคือตัวเองเนี่ยคือดูดีแล้วนั่นแหละ
อ่า
ดูดีแต่ความมั่นใจอะเกินเกินความดูดีเออแล้วก็แบบว่าสรรหาสิ่งดีๆให้กับตัวเองอย่างเสื้อผ้าหน้าผมนมพร้อม
อ๋อ ค่ะ เออ เออ
เสื้อผ้ารองเท้านี่พี่ต้องเป๊ะนะ
อ๋อ
เออเพราะว่าด้วยที่ว่าเออเราที่เราคิดว่าตัวเองหน้าตาเราไม่สวยเออ้นะฮะเราก็เลยต้องสรรหาสิ่งต่างๆทั้ง้เรื่องราวของระบบภายในภายนอกนะคะมา
โอ โอ โอ้โอ้
เพิ่มเสริมตัวเองให้ดูดีขึ้นนะ
อันนี้อันนี้ยี่ห้ออะไรคะเสื้อนะคะ
โอ้ยบอกได้ไหมคะเขาจะเก็บค่าเออซาร่า
โอ้เหรอคะรู้สึก โห
สงสารเสื้อเขาเนาะ
โอ้สงสาร ดูแล้วจะพูดเลยพี่
คือคือพี่คือพี่รู้ว่าหนูจะพูดพี่ก็เลยบอกว่าเออบอกซะก่อนซื้อซาร่ามาตัวละพันแปดแต่พอ้ใส่แล้วเหมือนซื้อที่ประตูน้ำยังไงไม่รู้กู
โอ ถ้าหนูเป็นเจ้าของบริษัทก็หนูจะซื้อคืนเลยนะคะ
อีไม่ใช่ว่าโกหกนะคะดูนะ เออใส่แล้วดูดีไหม
เออ ดูดีพี่
เหรอจริงๆเหรอ
ต้องดู ต้องดูให้ดีๆก่อนว่ามันคนหรือควายใส่ <laughs> อ่ะตอบผมผลิตภัณฑ์ดีกว่าคุณพี่
อ่ะคือที่พูดมาทั้งหมดทั้งทีเนี่ย
บอกคนจะ เออ
คือจะบอกว่าในการดูแลสุขภาพของเราทุกวันนี้เราจะต้องดูแลเรื่องราวของสุขภาพกัน
อ่า เออ เออ
โรคภัยไข้เจ็บมันเยอะ
เออ
ปวดเข่าปวดข้อไหม
โอ้ปวดมากเลยนะ
อ่า
โอ้
เป็นอยู่ใช่ไหม
อ่า
ไขมงไขมันไขข้ออักเสบ
ไม่ไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะว่า
ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก
ใช่เขาบอกว่าคุณหมอเคยบอกหนูนะบอกว่าสมัยเนี้ยคนเรามันเร่งด่วนไงทานอาหารไม่ครบห้าหมู่อาหารที่ประจำก็คือข้าวมันไก่ข้าวผัดกะเพราพวกอะไรนะ
อืม เออ เออ กินแต่ของมันมันชอ้บกินของมันอ่า
เบค โอ อาหารฟาสต์ฟู้ดอะไร junk food อย่าง
อ่า junk food junk food ฟาสต์ฟู้ดแต่พี่เห็นหนูทานอยู่เป็นประจำนี่ส้มตำปูปลาร้า
เงี้ย โอ้ อันนั้นเหมือนกันถ้าทานอะไรซ้ำๆจำเจในร่างกายก็นี่นะมีปัญหานะคุณพี่
อ๋อ อ่ะนะครับอย่างที่บอกเลยนะครับว่าที่เราจะพูดกันในวันนี้ก็คือเรื่องราวของสุขภาพภายในเพราะฉะนั้นในโลกปัจจุบันนี้สิ่งที่เราบางทีรับประทานเข้าไปหรือว่าสิ่งที่เราเจอมาดีสารพัดสารเพที่ประดังเบซาเข้ามาที่ตัวเราเนี่ยนะ
อ่า อ๋อ โอ้
โดยที่รู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้างหรือว่าทางตรงบ้าง
ค่ะ อ่า
ทางอ้อมบ้างอ่านะฮะผ่านเข้ามา
ค่ะเออ โอ
นะสารอนุมูลอิสระต่างๆนะคะที่เข้ามาที่ตัวเราโดยเราไม่รู้ตัว
้ โอ้ พระเจ้า
อ่าเพราะฉะนั้นนี่เลยค่ะสิ่งดีๆนะคะนำมาให้ท่านผู้ชมแล้วอ่านะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆนะตัวนี้นะคะ
ค่ะ อ่า อ่า
วี เอ เอส อ่า
วีคลาสของเราเนอะ
วีคลาสตัวนี้
โอ้มันเป็นผลิตภัณฑ์จะมาทำมาจากอะไรนะคุณพี่
โอ้โหนี่คือทำจากข้าวสาลีทั้งต้นเลยนะ
ทั้งต้นเลย
ทั้งต้นขุดรากขุดโคนมาเลยปกติบางทีเขาเอามาทำที่เขาตัดเฉพาะยอดอ่อนๆมาทำด้านนี้โน่นนี่แต่ผลิตภัณฑ์ของเราตัวนี้ค่ะน้องขาทั้งต้นเลยทั้งรากทั้งโคนขุดมา
โอ้ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
แล้วเอามาเป็นส่วนผสมในตัวนี้ที่ทำมาเป็นชนิดดื่มแล้วก็ชนิดเม็ด
อ๋อเหรอคะ
หรือว่าชนิดแคปซูลนะคะ
อ๋ออันนี้เป็นผงมันเลยอันนี้เป็นเม็ด
ใช่ อ่าเราทำมาเผื่อเลยสำหรับคนที่บอกว่าเออเออรับประทานแบบว่าแบบแคปซูลหรือว่า ยากทานยายาก
อ๋อ อ๋อ
ก็เป็นชนิดชงเลย
อ๋อ
ชงดื่มอ่านะคะชงดื่มได้เลยนะคะตรงนี้นะคะเอ่อแล้วก็เป็นคนที่บอกรับประทานเอ่อไม่ชอบแบบดื่มก็รับประทานแบบแคปซูลแบบเม็ดรับประทานเข้าไปแต่สรรพคุณก็คือเหมือนกันเลย
อ๋อ อ่า อ๋อ มีอะไรบ้างคุณพี่
อ่านะคะถ้าเกิดว่าอยากรู้เพิ่มเติมนะคะก็โทรไปได้ที่เบอร์ call center อ่านะคะที่
ค่ะ
ศูนย์ แปด แปด สี่ สาม ศูนย์ สาม สี่ ห้า หกนะคะหรือว่า
หรือ
ศูนย์ แปด แปด สี่ สาม หนึ่ง สาม สี่ ห้า หกอ่าตรงนี้คือจะให้ข้อมูลชัดเจนแต่เราที่สิ่งที่บอกก็คือว่าอย่างคนที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เออคือพอรับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยเป็นการป้องกัน
ค่ะเออ เออ อ๋อ
อ่าป้องกันอะไรบ้างนะคะช่วยป้องกันการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง
โอ้พระเจ้า
กลัวไหม
กลัวมากเลยคุณพี่
อ่ารับประทานเลยตัวนี้นะคะสั่งไปดื่มเลยแล้วก็สั่งไปเป็นเม็ดก็ได้นะคะรับประทาน้ซะอ่า
ค่ะ โอ นี่นิดหนึ่งพี่เรื่องมะเร็งบางคนไม่กลัวเห็นไหมยอดรักสลักใจเขาบอกว่าอุ้ยมันแค่มะเร็งไม่เป็นไรหรอก
อ่า เออ มะเร็งมาคอยมายิง
เออ
มันแค่มะเร็งบอกว่าไม่ใช่แบบไม่ใช่มะเร็งไม่ใช่มายิงนี่แค่มะเร็งแต่นี่คือมะเร็งอ่านะคะเป็นโรคที่น่ากลัวมากนะคะคุณพ่อคุณพี่ก็เสียด้วยโรคมะเร็งนะคะต่อไป้นี้จะไม่เกิดขึ้นกับในครอบครัวแล้วเพราะเราจะได้รับประทานตัวนี้นะคะอ่านะคะแล้วก็บรรเทาอาการเอ่อปวดพวกข้ออักเสบต่างๆอะไรพวกนี้แล้วก็ช่วยลดความดันโลหิต
เออ เออเออ เร็งโอ้ เออ โอ อ๋อค่ะค่ะเอออืม อ่า โอ้โทษ
ความดันทุรังสูงนี่ก็ช่วยได
อ๋อ
้เอ
อันนั้นเอาไม้หน้าสามตีแต่ก็คุณพี่
อ่านะคะหรือว่าต้องการที่จะเอ่อสอบถามเพิ่มเติมอย่างที่บอกนะคะโทรไปที่เบอร์
ค่ะ
call center ของเรา
แล้วบอกว่า
นี่แหละอยากรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตรงนี้นะคะเอ่อเกี่ยว
เออ
เอ วี เอ เอส Wiscraft ตัวนี้นะคะ
ฮะ แล้วต้องบอกด้วยนะคุณพี่มาจากรายการแซ่บเว่อร์
ฮะ อาถูกอ่า
อ๋อจะมีเขาบอกว่ามีโปรโมชั่นพิเศษมอบให้ด้วย
ใช่ไหม
โอ้นอกจากนั้นแล้วคุณพี่โรคตับโรคไตจัดการให้หมดเลยคุณพี่
อ่า ตับไตไส้พุงดูแลหมดเลยคือเรื่องสุขภาพภายในนะคะซึ่งสิ่งสิ่งที่เรามองไม่เห็นเพราะฉะนั้นนะคะสุขภาพต้องมาก่อนนะคะท่านผู้ชมอ่าอยากรู้หรือว่าสอบถามนะคะสั่งซื้อได้เลยที่เบอร์
โอ้ เออ เออ ห้า
call center ย้ำกันอีกหนึ่งนะคะเบอร์ call center ด้านหน้าศูนย์
ห้า
แปด แปด สี่ สาม ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก นะคะศูนย์
ห้า
แปด แปด สี่ สาม หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก ค่ะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้บอกว่าคุณพี่ปกติผลิตภัณฑ์พวกนี้นะคะจะไม่สามารถทานได้เด็กๆสังเกตไหมผลิตภัณฑ์พวกออกมาโอ้โหเด็กต่ำกว่านี้กินไม่ได้นะโอ
ค่ะ อ่ะ นี้ทานได้หมดเลยเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีสตรีมีครรภ์
้ ทานได้
ทานได้หมดกระเทยได้กินได้หมดอ่านะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราก็จะมีเรื่องราวดีๆมาพูดคุยกันอีกนะคะ
อุ้ย อ๋อ ห้า ห้า ห้า
เอ่ออยากจะสอบถามอะไรนะคะเอส
ห้า
เอ็ม เอส กันมาได้เลยตามประเด็นของเรานะคะหรือว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะอ่ะมาได้เลยนะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
เบรกหน้านะครับพบกับสัตว์กระเทยค่ะกับเราสองคนในรายการแซ่บเวอร์หรือกระเทยถึงกระเทย
อ่า เวอร์ กระเท ยถึงกระเทยค่ะ
เจอกัน
นะ
เริ่มน้องลิตเติ้ลเนี่ยเริ่มรู้ตัวเป็นกระเทยตอนไหนคะ
ก็เกิดมาก็หนูไม่ได้กระเทยนะคะ
ไม่เป็นเป็นอะไรคะ
เป็นผู้หญิงค่ะ
เป็นผู้หญิง แล้วเห็นผู้หญิงบางคนแล้วหน้าตาน่ากลัวกับหนูอีกเนาะ บางคนมีนมบางคนมีนมก็ไม่ประสบความสำเร็จอายุมาไปจะห้าสิบหกสิบยังไม่รู้เลยผู้ชายคืออะไร
ขอบคุณค่ะ อ่าไม่ตกถึงท้องเลย
ยังไม่ตกถึงท้องแล้วหนูโดนหรือยังลูก
ยังค่ะหนูยังซิง
สตรอเบอรี่ เขาบอกว่าผู้หญิงกระเทยเนี่ยผู้หญิงเปิดซิงครั้งแรกก็จะเลือด กระเทยเปิดซิงครั้งแรก
ขี้
อ๋อใช่ ขออนุญาตนะคะ ลูกเคย ขี้แตกใส่ผู้ชายไหมคะ ใครอยากรู้ขอเสียงตบมือดังๆค่ะ ว่าไงลูก
ไม่เคยค่ะหนูเคยจะแตกทอง
อืม โอ้แล้วรู้ตัวตอนไหนว่าเราเป็นกระเทยล่ะลูก
ก็ก็คือรู้ก็คือพอจำก็คือพอจำความได้คิดว่าหนูเป็นแบบนี้
จำความได
จำความได้ก็เป็นเลย
้
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ แล้วคุณโจโจ้คะคุณถามน้องลิตเติ้ลว่ารู้จำรู้ว่าตอนไหนเป็นกระเทยแล้วคุณโจโจ้นี่รู้ตัวไหมหรือยังคะ
อัน อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนนั้นคุณย่าเสียค่ะ
ค่ะ
แล้วหนูก็ไปงานศพคุณย่า
ตายละ
พอคุณย่าจะเผาเราเสียใจเนาะก็ไปนั่งเฝ้าศพคุณย่า
ค่ะ แล้ว
แล้วก็มีสับเปลืออยู่ข้างๆเราร้องไห้ไปแล้วก็ซบไปที่สับเปลือ
ค่ะ ซบไปซบมา
ซบไปซบมาซบมาซบไป
แล้ว
ก็รู้ว่าอะไรคืออะไร
สิ่งที่ต้องการคืออะไร
คืออะไรก็เสียตัวตรงข้างศพย่าแหละค่ะ
โอ้โห ฉันสงสารคุณย่าจังเลยอ่ะ
แล้ววันนั้นไม่รู้ไม่รู้เหม็นศพย่าหรือเหม็นขี้ตัวเอง ฮะ แสดงว้าย
แสดงให้ดูเชิญนี่
ว้าย
เดี๋ยวถ้าแสดงให้ดูนี่ขอเชิญอาจารย์ได้ไหมคะ
ว้าย อ๋อจะมาเป็นสับปะรด
อ่ะอาจารย์มาเป็นสัปเหร่อหน่อยได้ไหมคะ
ขอรบกวนอาจารย์เลยค่ะอาจารย์คะมาสิคะอาจารย์
ป๋าคะป๋าสมศักดิ์คะเชิญหน่อยได้ไหมคะ
หนูพร้อมแล้วค่ะ
ป้าถ้าป๋าไม่มาเดี๋ยวให้อีนี่คลานไปนะฮะ
อาจารย์
ป๋าคะป๋าไม่มาป๋าก็ฝากติ๊บมาก็ได้ค่ะ อ่ะเออ ได้ผัวคราวนี้เลยโจ้
นี่แล้วทำไมต้องไปแทรกตรงนั้นด้วยคะ
เออป๋าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ในฐานะที่ป๋าป๋าสมศักดิ์ใช่ไหมฮะป๋านั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย
อ๋อ เปลี่ยนเป็นอะไรคะ อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนไมค์ดีกว่าค่ะ
อยากให้น้องชื่ออมลา
อมอม
อมาลาอมาลา
อมมาลา
อมาลา
อมอะไร
เขาเขาเขาเรียกกันว่าอมาลา
อ๋อชื่ออมลา อ๋อ
แล้วพี่จะเปลี่ยนเป็นชื่ออุดม
อ๋อ
อุดมอมรา
อุดมอมมาลา
อามาลา
อมมาลาอมอุดม
เวลาเวลาพี่พูดใช่ไหม
ค่ะ
เจ้าอ๋อน้องอมของพี่
อ๋อ น้องอมของพี่พี่ดมของน้องอ๋อ ค่ะพี่ดมค่ะเชิญพี่ดมไปนั่งนะคะอ๋อพี่ดมไปเอาใครมาอีกคนครับพี่
ไอ้แกมาดิดมุกแล้วแก
เออ
โอ้พี่ดมกับน้องอม
ถ้าเกิดยังไงนี่จะเชิญพี่พี่ดมเขาไปออกรายการเราบ้างนะ
เออเขาทานนะครับใครอยากให้ไปตบมือดังๆเลยค่ะ
อาตบมือด้วยนะคะ
พี่ดมกับน้องอม
อาจะเชิญพี่ดมไปดมนะฮะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญนี่นมัสการหลวงพี่ค่ะ อ่าเจริญพรนะฮะ
อ่า ชื่อโอครับ แต่เออเพื่อนเรียกโอเดตแล้วก็ถ้าจะเรียกกลุ่มเพื่อนจะเรียกโอยบุญ
โอโออะไรนะฮะ
โอยบุญ
โอยบุญ
ฮะ มันเป็นภาษาญี่ปุ่นแปลแปลว่าหัวหน้าแก๊งยากุซ่า
อ๋อ โอ โอเออ ให้มันละ นะฮะหัวหน้าแก๊งยูกาซ่ายากุซ่านี่ให้มันละอืม เออแล้วหนูบวชกี่พรรษาลูกก่อนจะสึก
บวชเมื่อปีที่แล้ว
อ๋อบวชเมื่อปีที่แล้วติดใจ คิดว่าผู้ชายเลี้ยงบาสบ่อยเลยไม่มีผม
ค่ะนี้ก็ขอฝากชมด้วยนะคะกับก็ติชมด้วยนะครับเราไม่ได้เราไม่ได้แนะนำให้ใครเป็นกระเทย
ค่ะ
You the one who tried to hurt me with goodbye. You think I'd crumble? You think I'd lay down and die? Oh, no, not I. I will survive.